สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติงนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญของพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งที่สำคัญของเมืองไทยนะครับก็คือเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับเหรียญนี้จัดสร้างขึ้นเป็นเหรียญที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรวัดป่าอุดมสมพรนะครับ อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร จะสร้างเมื่อ 21 มกราคม 2521 นะครับพระอาจารย์ฝั้นนะครับท่านเกิดเมื่อ 14 ค่ำเดือน 9 ปีกุนนะครับซึ่งตรงกับวันที่ 20 สิงหาคม 2442 นะครับเพื่อนๆที่บ้านม่วงไข่พรรณานิคมสกลนครนะครับท่านเป็นบุตรคนที่ 5 ของเจ้าชัยกุมารเมานะครับในตระกูลสุวรรณลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่านก็บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดโพนทองนะครับในปีพ.ศ. 2463 ตอนนั้นเป็นมหานิกายนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ได้ถวายตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ และได้ขอยติเป็นธรรมยุติกานิกายนะครับเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2468 นะครับเพื่อนๆ พออายุได้ 20 ปีนะครับท่านก็ อุปสมบทณวัดสิทธิบังคมที่พรรณานิคมนะครับ แล้วก็ท่านก็มี การปฏิบัติเรื่อยมานะครับจนได้รับการยกย่องว่าเป็นพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ ท่านมรณภาพไปเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2520 นะครับเพื่อนๆณวัดป่าอุดมสมพรนะครับอายุได้ 77 ปี 58 พรรษานะครับ ในตอนที่ท่านละสังขารเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระราชินีนะครับในขณะนั้นได้ เดินทางพระราชดำเนินนะครับเสด็จพระราชดำเนินไปส่งน้ำศพแล้วก็มอบพระราชทานหีบทองประกอบศพด้วยนะครับ จนมาในวันที่ 21 มกราคม 2521 นะครับทั้งสองพระองค์ก็ได้เสด็จพระราชทานเพลิง ศพเป็นการส่วนพระองค์ด้วยนะครับเหรียญนี้ก็เกิดขึ้นในเวลานั้นนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพนะครับของพระอาจารย์ฝั้นนะครับอาจารโรเนี่ยนะครับ ซึ่งบันทึกไว้ที่เหรียญเรียบร้อยนะครับแล้วก็บอกนะครับว่าอยู่ที่วัดป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครแล้วก็มียันนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็บันทึกไว้ว่าเป็นวันที่ 21 มกราคม 2521 นะครับ ก็สร้างหลังจากที่ท่านละสังขารไปประมาณ 1 ปีนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เหรียญก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็นหน้าของท่าน ครึ่งองค์นะครับแล้วก็เอียงข้างนะครับ ส่วนด้านหลังก็บอกนะครับว่าเป็นวัดป่าอุดมสมพรนะครับที่พรรณานิคมสกลนคร นะครับ นี่นะ โอเคครับเดี๋ยว ลงกล้องกันสักนิดนะครับ เริ่มจาก ห่วงหูเหรียญก่อนเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็จะเป็นกลมๆแบบโดนัทแบบนี้นะครับ เจาะห่วงนะครับ แล้วก็ลงมานะครับขอบก็ตั้งๆนะครับ แบบนี้นะเพื่อนๆจนมาถึงใบหน้าของ พระอาจารย์ฝั้นนะครับเม็ดตาเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับที่อยู่ในส่วนลึกที่สุดเป็นจุด คมๆเลยนะครับเพื่อนเห็นไหมมองเห็นชัดเลยนะ เนี่ยนะครับ นี่คือเกศาด้านนี้นะครับก็แกะออกมาได้เห็นชัด ใบหูนะครับ นี่นะครับต้นคอ เส้นคอนะครับ โอเคนะครับ ริ้วจีวรนะครับ แล้วก็มีข้อความฟอนต์นี้นะครับเห็นนะเป็นตัวหนังสือแบบมีรอยแตกกระจาย ออกไปด้านข้างนะครับเดี๋ยวดูอ่านพร้อมกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ที่ระลึกในงานนะครับเห็นไหมครับเส้นเสี้ยนตรง ตัวฟอนต์เยอะเลยนะครับ หาจุดที่ชัดก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ที่ระลึกในงานนะครับ พระราชทาน นะครับ เพลิงศพนะเนี่ยนะครับ พระอาจารย์ฝั้นนะตรงนี้มีสนิมเขียวขึ้นนิดนึงนะครับพระก็อายุประมาณสัก เกือบจะ50 ปีแล้วนะครับเหรียญนี้นะ นี่นะครับ นี่นะครับพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ ตัวหนังสือตั้งนูนๆชัดเจนนะครับผิวก็เนี่ยนะครับประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมเส้นเกศาของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ เม็ดตา เล็กๆที่อยู่ในส่วนลึกก็เห็นชัดนะครับเป็นจุดชัดเลยนะครับ จมูกนะครับโด่งๆนะ เนี่ยนะครับ นี่แกะออกมาได้สวยเห็นไหมครับ หน้ามันมีชีวิตเลยนะ เนี่ยนะครับโอเคครับไปดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆด้านหลังหูก็จะเจาะมาปิ้นตั้งคมแบบนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยนะครับแล้วก็มีบรรยายนะว่า เนี่ยครับตัวหนังสือไหลๆหน่อยนะครับด้านนี้ตั้งๆนะครับซ้อนๆนิดหน่อยนะครับเนี่ยนะครับวัดป่าเนี่ยนะครับ อุดมสมพรนะครับเห็นไหมครับว่าตัวหนังสือมีเหมือนเป็นสองชั้นนะ อำเภอพรรณานิคมนะครับ จังหวัดสกลนครนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับนี่ดูตัวนอนหนูฮะมีเสี้ยนไหลๆนะครับจากการปั๊มกระแทกแล้วก็เคลื่อนนิดๆนะฮะเนี่ยในส่วนของยันเห็นไหมครับ ซ้อนกันแบบ มีความเคลื่อนแบบ เหมือนบล็อกขยื่นนะครับเห็นไหมทำให้ตัวฟอนต์เนี่ยขยื่นไปนิดๆด้วยดูนะครับตัวหน้าตัวแรกนะครับเห็นไหมขยื่นเป็นชั้นเลยนะครับ นี่นะ นี่ตัวที่สองนะครับ น่าจะเป็นยันนกยูงทองไหมไม่ทราบนะครับสายนี้เขาจะชอบเป็นยันนกยูงทองนะครับในสายพระกรรมฐานนะ แล้วก็อันนี้ครับ เมื่อวันที่พระราชทานเพลิงศพท่านนะครับ21มกราคมนะครับเพื่อน เห็นไหมครับหัวกลมๆขยื่นด้วยตรงคอควายแล้วก็เสี้ยนที่พื้นผิวนะครับ ตรงนี้ก็เห็นเสี้ยนชัด นี่นะครับพศที่ พระราชทานเพลิงนะครับ2521หลังจากท่านเสียไปประมาณสักปีหนึ่งนะครับเพื่อนๆเหรียญก็ยังอยู่ในสภาพที่ยังสวยอยู่นะครับถึงจะมีสนิมขึ้นบ้างนะครับเพราะว่าเนี่ยนะครับ เกือบ50ปีออกซิเดชันกับอากาศไปบ้างนะครับ เก็บมาไม่ดีก็จะเนี่ยโดนอากาศแล้วก็ขึ้นสนิมเขียวแบบนี้ของทองแดงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับ ถือว่าแกะออกมาได้สวยนะแล้วก็เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ได้ในเหรียญนะครับ นะโอเค ด้านหลังก็ชัดเจนหมดทุกอย่างนะครับบอกวันที่บอกวาระการจัดสร้างสถานที่จัดสร้างนะครับชื่อพระอาจารย์ต่างๆเรียบร้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ลากันไปด้วยเหรียญนี้นะครับเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรที่วาระพระราชทานเพลิงศพของท่านนะครับเมื่อ 21 มกราคม 2521 เหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ